เมื่อคืนก็ขาดไปจักเทื่อกับพี่ตั้ม ฮะ เมื่อคืนนี่ขาดเทื่อนึงนะครับพี่น้องว่าวมันตัดกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวมามึงรับชมนะครับ3 เมตรของพี่ตั้มนะครับ นี่ครับ แกไล่พระพิฆเนศนะครับ พามาแล้วเนี่ยไอ้ตั้ม สิติดมื้อนี้บ่ล่ะ หรืออยากพักผ่อนบ่
บ่ได้ไปขอไปหาหรอก
ครับ อ่ะ
ได้สิไปหาพี่น้องนำอยู่
3 เมตรนะครับ การล้าน สายแข็งนะครับ จูบบ่ เอียงก่อมันเข้าขาดบ่เมื่อคืนนี่
แม่นเข้าขาดเด้อ เข้าขาดแล้วมันแข็งเนี่ยไปใส่กัน
ขึ้นดีเนาะ ตัวนี้ปีแข็งลมเหลืองสู้ได้บ่ไอ้ตั้ม ครับลมเหลืองหมายถึงประมาณลม30ถึง40กิโลเมตรต่อชั่วโมงดันแรงครับตัวนี้ดันสบายเลยครับ ผ่านมาแล้วครับ เดี๋ยวมาชมครับเอาพี่ตั้มครับ โอ้โห เดี๋ยวไอ้ตั้มดึงลงซอยผมเนี่ยเด้อไอ้ เดี๋ยวเฮาเอาไปหุ่นเลยเอามาพร้อมกัน จูบแห้งบ่ มาเดี๋ยวเหยียบกดให้ไป ตอนนี้นะพี่น้องดึงแห้งตอนนี้ร่มเขียวนะพี่ตั้มเดี๋ยวนี้เนาะ ตอนนี้ร่มเขียวนะครับ
ไปหมด
มันสิย่านยังใบมันพีกลับมาข้างหลังพี่ เอาลองมา ไปพี่กลับใบขั้นมันตีกลับมาข้างหลังไง มึงนะครับวิธีการเอาว่าวใหญ่ลง ครับ ลมกระโชกมึงยังว่าลมมีดีได้ลมมันก็ลมกระโชก ลมกระโชกนะครับพี่น้องลมโมนิ่งนะครับแบบลมมาตีมานะครับวาวไปทัวนะครับจังหวะที่เราจะเอาวาวลงนะครับ พี่ตั้มเพิ่นสุดยอดอยู่แล้วครับในการเอาวาวลง เดี๋ยวมาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่ครับ สำหรับผู้ใดอยากได้ลายแบบนี้ก็ทักเข้ามาได้เด้อครับพี่น้องครับ ครับถ้าเฮ็ดใหม่ก็คือต้องออกแบบนะครับ พี่ตั้มมันจะเอาลงนวลๆ นี่ครับ นั่นครับ เอาลงนิ่มๆง่ายๆเลยครับพวกนี้ โอ้สวยงามตามท้องเรื่อง3 เมตร อ่ะนอนก่อนไหนนอนก่อนนอนก่อน ไปเลยนอนเลย เดี๋ยวจับใส่ ครับ ไอ้ล้านมาตรงห่วงเลยครับพี่น้องมึงครับไอ้ทำมีโป้มือผมเลยนะครับ
เสือไปเรียนบิด
ฮะ ดีแล้วโอ้ยใบแตกตรงกลางไง
เกิดเห็น
ใบแตกตรงกลางนี่น่ะ แม่นบ่ แม่นบ่ ฟังกันนำ เดี๋ยวก้าวก่อน พี่น้องเรียนธนูใบไว้ก็ต้อง เวลาเอาขึ้นประมาณ ผมเอาขึ้นประมาณ20 เซนเลยไอ้15นี่ย่านล้วน นะครับ พี่น้องตัวนี้เป็นสายดันโดยเฉพาะเลยนะครับ ครับ การเฮ็ดตัวนี้ก็คือเฮ็ดไว้ดันลมเขียวลมเหลืองนะครับลมหนักๆนะครับ ฮะ ผม ครับ เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวหน่อยติดช่อง โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ